สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา react teaser ของ Bangkok Boy นะครับ เป็น final เลย สาม สอง หนึ่ง up อ่ะจับจับมือจับมือ ready สาม สอง หนึ่ง
เก๊กจังอ่ะ
โอ้สวยสวยสวย
อุ้ย
아 키메로토 키메
อ่าเทพหล่อมาก
지현이 형 지현이 형.
โอ้แต่วิวสวยมากเลยนะ
หวานมากอ่ะ
네가 지금 느끼는 감정은 나에 대한 감정이 아닐 거야.
เตรียมรับมือกับความมั่งคั่งหรือยังครับประธาน
สงสัยจะคุยกันครั้งสุดท้ายจริง
아, 저는 개인적으로 온이 좀 약간 표정 이 잘
ๆคุยกับคนตายรู้เรื่องไหมล่ะ
แกต้องสืบทอดทุกอย่างจากฉัน แกไม่มีวันจะได้อยู่กับไอ้ซัน และถ้าเกิดฉันรู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเมื่อไหร่ ครอบครัวของมันทั้งหมด ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมันต้องตาย
โอ้โห
เท่ากับว่าเขตนี้เนี่ยที่พ่อมี
น่าได้จัด
ไม่มีใครสามารถดูแลเขตได้ เขตอย่าง
โอ้โหน่ากระทืบเลยนะโอ้ยทำไมผมไม่รับบท
อย่าอย่าเลือดร้อนให้มาก เป้าหมายสำคัญกว่าความสะใจส่วนตัว
형 첫 살인.
ถ้ากูไม่ได้กูจะฆ่าคนแรกเลยสัตว์ถ้ากูไม่ตายมึงไม่มีวันได้สงบสุขหรอก
ซันกูดีใจว่ะที่มึงจะกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งอะ
หมายหัวโล้นแล้ว
นี่
เฮ้ยเอาดี
นี่ไง
ต่อยเขาด้วยอ่ะ
เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นโดนจริง
กูจะลบชื่อบางกอกบอยออกจากสารระบบ พวกมึงรู้แล้วใช่ไหมต้องทำยังไง
แต่มิสเตอร์โจเขาสัญญาไว้นะ ว่าเขาจะเอาพื้นที่เก่าของพ่อเรากลับมาให้พวกเราดูแล
น่าเสียดายนะทั้งที่คิดว่าพวกเราน่าจะเข้ากันได้ดีแท้
เราเราหนีกันแทบตาย
Acting เก่งนะ พี่เทปพี่เทปแบบจัดเต็มเลย
ช็อกเลยชินุกิ
Good, good, good.
Good, good,
oh, Editing is perfect.
good. Yeah.
Oh, editing is perfect.
Perfect, Perfect.
Yeah. Good, good.
รู้สึกดีครับ แล้วก็จริง ๆ มันมีหลายอารมณ์เนาะในในในนี้มันมีหลายอารมณ์นะ แล้วก็ You like this?
아, 아, 아 근데 편집을 너무 잘한 것 같아. Editing is really perfect. It's amazing.
It's amazing.
Yeah, really, like really. 어.
ชอบไหมชอบไหม You like this?
아, ชอบมาก
ชอบมาก
어, ชอบมาก really. จริงๆ
ชอบอันนี้
아,
ชอบอันนี้ใช่ มาก
Uh, so by the way, really, really nice.
오케이, 오케이. 오호. 아, 좋은데?
생각보다 잘
마지막이 너무 좋은데?
반전.
스타 ดีมาก
아, 너무 놀랬다.
깜짝이야.
ตกใจตอนสุดท้ายมาก
ใจมาก
มันออกมาดีกว่าที่ผมคิดนะครับว่าตอนถ่ายก็แบบไม่เห็นภาพว่าจะเป็นออกมายังไงอะไรเงี้ยพอเห็น teaser อะไรอย่างงี้แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาสนุกมากเลยครับ ชอบมากครับ 형은 소감 어때?
어, 생각보다 색감이 너무 뭔가 되게 다양하게 잘 나온 것 같아서 좋고,
음.
어, 그리고 빨리 빨리 보고 싶어요. 진짜로.
재밌을 것
진심으로, 진심으로 재밌을 것 같아요.
อ่ะเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
คือแบบ
ไงครับ
อึ้งหลายจุดมากเลยค่ะ คือแบบว่าเซอร์ไพรส์หลายจุดมาก คือโดยเฉพาะแบบช็อตสุดท้ายคือ
คือคืออึ้ง
หน้าแดงมันเป็นยังไงมัน
ก็แบบดูตัวอย่างแล้วคือรู้สึกว่าน่าดู น่าดูไหมพี่จ๋าวะ
น่าดู น่าดู รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอพอมาดู teaser อะมันมีหลายซีนหลายฉากที่มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในทุกซีนไง
เซอร์ไพรส์จัดเลยแหละ
เซอร์ไพรส์แบบ
ตกใจอะเมื่อกี้
ตกใจตกใจไหม
สุดๆค่ะตกใจมาก
เอาไปรอดูกันเอง
อ่ะพี่ใหญ่แห่งบางกอกบอย
ชอบแบบว่าตอนเปิดตัว มิสเตอร์โจกับมาดามเหยาเขาคุยกันอะมันดูแบบเออมันดูรุ่นใหญ่จริงนะมันดูแบบเออมันดูมีความแบบ เออไอ้นี่แหละ แม่งตัวใหญ่
เอาจริงที่ผมดู teaser
เออมึงออกมึงออกมาไหมเมื่อกี้
ออกมาประมาณนับวิประมาณ ห้าวิป่ะ
ต้องตัดต้องตัดใหม่แล้วครับต้องตัดใหม่แล้ว
ต้องตัดใหม่แล้วนะครับผมรู้สึกว่า
ไม่ออก
ผมออกน้อยไปครับต้องตัดใหม่นะ teaser นี้เนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆนะ
ตัวละคร secret
เออเขาแอบไว้เปล่า
เอานี้อันนี้สาระนะสาระจากที่ผมดูนะผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มีความแปลกใหม่รู้สึกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีแล้วก็ mood ภาพ and tone หรือว่าสถานที่ที่เขาไปใช้ถ่ายทำเนี่ยรู้สึกว่า มันดีแล้วก็ทำให้ภาพรวมของซีรีส์หรือว่าตัว pilot เรื่องนี้คือแบบน่าสนใจมากนะครับแล้วก็มีหลายๆซีนเลยที่ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆขนาดผมถ่ายถ่ายด้วยกันนะ อะไรอันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคือขนาดผมถ่ายด้วยกันนะแต่บางอันนะเราไม่ได้อยู่ในฉากด้วยพอเรามาดูอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเราสนุกเพลิดเพลินกับมันหนึ่งนาทีคือน้อยมากผมรู้สึกว่าเหมือนดูไปสิบวิเองอ่ะเพราะว่ามันเพลินมากๆซึ่งน่าติดตามมากนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับบอกเลยว่าจะพลาดมากๆนะครับ
คอมเมนต์คนอื่นเขาก็พูดพูดพูดไปหมดแล้วคนสุดท้ายซะด้วย
ก็รู้สึกยังไงตอนที่ตัวเองออกมา
เออรู้สึก
อุ้ยเธอเท่สุดเลยนะ
เออเปิดตัวมาโคตรเท่อะ
เออ
โอ้สมัยนั้นเอาผู้ดีใจว่ะที่มึงกลับมาได้สัตว์
เอ้ย ท่าอะไรท่าอะไร
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ก็เหมือนทุกคนครับที่รู้สึกว่าเอ้ยบางบางซีนไม่ได้เข้ามาด้วยก็เลยแบบพอพอมาเห็นใน teaser จริงๆอ่ะก็แบบเอ้ยว้าว oh my god แบบเฮ้ยมันเราไม่ได้อยู่ดูแล้วพอมันออกมาเป็นภาพจริงๆแล้วมันมันตะลึงมันน่าตะลึง
ใครที่กำลังแบบหาซีรีส์วายที่รู้สึกว่าครบรสนะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่นะบอกเลยว่า The Bangkok Boy เนี่ยครบทุกรสแล้วก็มีความแปลกใหม่ของคนเกาหลีแท้ๆเลยนะครับเวลาเราสื่อสารเราต้องสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีบ้างบางคำนะครับก็รู้สึกว่า จะเพลิดเพลินไปกับการได้ฟังสำเนียงเกาหลีแล้วก็ไทยผสมกัน
วันนี้พูดได้อยู่หนึ่งคำอันยองอันยอง
안녕하세요 사랑해 사랑해 เอ๊
บ๊ายบายค่ะทุกคนฝากพวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย